สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมชื่อนายกล้า ลิฟวิงสตัน หรือว่านายกล้าสีทอง ผมเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันนะครับ มาทำงานอยู่อเมริกาหลายสิบปีแล้วครับ 30 กว่าปี ก็ทำงานหลายประเภท ทำงานบริษัท ทำงานโรงงาน หรือว่าทำงานเป็นเชฟขายกับข้าว หรือว่าอะไรพวกเนี้ย ตอนนี้ผมก็เห็นร้านอาหารไทยเยอะครับที่ต่างประเทศ โดยเฉพาะที่อเมริกามีแทบทุกเมืองทุกรัฐเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะรู้ว่าการมาทำงานที่อเมริกา หรือว่าทำที่ร้านอาหารที่นี่เขามีรายได้ยังไง หรือว่าเขาทำกันยังไง ถ้าอยากให้ผมไปรีวิว หรือว่าไปถามเจ้าของร้าน ไปสัมภาษณ์พนักงานคนที่ทำงานอยู่ที่นั่น หรือว่าการเรียนรู้ว่าจะต้องทำยังไง ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าได้ถึง 20 ไลค์ ผมจะไปรีวิวให้ดูนะครับ ทุกอาทิตย์ และผมจะทำอย่างนั้น โดยเฉพาะในอเมริกาผมก็จะไปทุกเมือง ทุกรัฐ ว่าจะไปทุกร้านอาหารว่าเขามีความรู้สึกยังไงที่ได้มาทำงานที่นี่ หรือว่ารายได้เป็นยังไง แล้วก็ต้องทำยังไงถึงจะเปิดร้านได้อะไรประมาณนี้นะครับ ยังไงช่วยกันรีวิวร้านอาหารไทยในอเมริกา ผมจะได้ทำคอนเทนต์นี้ แล้วก็ถ้าทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้ 20 ไลค์นะครับ ได้ 20 ไลค์ กด Subscribe อะไรเงี้ย ครบ 20 ไลค์ และผมจะไปรีวิวให้นะครับ ยังไงขอเพื่อนๆให้กำลังใจหน่อยนะครับ ขอขอบคุณครับ